คิงมาตัวคูณบานเลยทีนี้ตัวคูณแปดนะสวยสามร้อยห้าสิบสองนะ แจ๋วแจ๋วจ้า แจ๋วจ้า ไหลต่อเปล่า ดีครับวันนี้มาเจอกับฮาโลวีนเช่นเคยนะเพื่อนๆเจอกันทุกวันนะวันนี้เรามาอยู่กับเนโกะนำโชคนั่นเองนะ อ่าเพื่อนๆก็รู้จักกันดีอยู่แล้วนะเนโกะนำโชคอ่ะมาเรามาดูอัตราการ bet ก่อนเลยต่ำสุดอยู่ที่หนึ่งนะสูงสุดอยู่ที่สี่ร้อยต่อไปเป็นตารางการจ่ายจะมีหน้า scatter หน้า วาย แมวทองแพงสุดนะต่ำสุดเป็นเลขสิบสีเขียวนั่นเองนะ ตัว วาย กำลังมากรอบเงินเข้า combo ก็จะเป็นกรอบทองเข้า combo อีกก็จะเป็นตัว วาย นะ feature สี่ตัวนะเข้า free game สิบรอบนะ อ่าแมวเนี่ยก็สามารถซื้อ free game ได้วันนี้ผมพกทุนมาหนึ่งร้อยยี่สิบแบบ เบาๆเลยหนึ่งร้อยยี่สิบนี่เบานะสำหรับ สำหรับฮาโลวีนนะ มา ทีแรกจะเข้า free game เลยหรือเปล่านะเดี๋ยวเรามาดูกันนะจ๊ะ ถ้าเข้าก็ดีอ่ะก็เปิดหัวไปสวยๆเลยอ่ะ มาไหม ไม่มาวะโอเคไม่เป็นไร ไม่เป็นไรลุยต่อ อ่าเซลมอนเซลใจเซลมอนเซลใจ ไหลต่อเปล่า ไม่ไหลเว้ยไม่ไหลต่อนะ โอเคโอเคไม่ไหลก็ไม่ไหลนะ อืมผัดเอยผัดใจเซลมอนไหลต่อสวย ซูชิโอ้โหซูชิขาดแถวแรกแถวเดียวคิงมาตัวคูณบานเลยทีนี้ตัวคูณแปดนะสวยสามร้อยห้าสิบสองนะ แจ๋วแจ๋วจ้า แจ๋วจ้า ไหลต่อเปล่า เต็มเหนียวครับ เต็มเหนียวครับตัวคูณ เบิกเบิกเลยนะ ยังไง หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสองนะแจ๋วมาก สวยทำดีมาก เนโกะ ทำดีมากน้องชาย โอ้โห ทีแรกมาก็เปิดหัวสวยเลยสวย มา ลุย โขมแดงสวย อ่ะก็ขอฝากหน่อยนะเพื่อนๆนะตอนนี้เล่นเนโกะได้นะเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์มาโหดมากเปอร์เซ็นต์แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะเกือบครบร้อยเนี่ย เล่นได้นะผมบอกไว้ก่อนนะเนโกะนี่ถ้าไหลนะ ไหลแบบว่าหูหูดับตับไหมนะ โอ้โคตรตึงนะเนโกะ ซูชิมาแล้วจ้าสวย สวย ขอ free game อ่ะอยากได้ free game อ่ะขอฝากเลยละกันนะน้องๆหนูๆนะที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีไม่ควรเล่นตามฮาโลวีนเด็ดขาดนะ เอ้ยเออเข้า free game ว่ะแล้วเพื่อนๆพี่ๆคนไหนอยากลองเล่นตามฮาโลวีนนะฮาโลวีนก็จะปักหมุดไว้ใต้คลิปนะอ่าคลิกอยู่ที่เดิมเลยใครก็รู้จักอยู่แล้วนะ บอกเลย เอฟ ซี ฮาโลวีนก็น่าจะรู้กันอยู่แหละก็คลิกตามไปได้นะตอนนี้เนโกะเปอร์เซ็นต์โคตรมานะ ใช้ได้เลยอะ เห็นแล้วต้องเข้าเลยอะ ไหลต่อ free game คูณหกนะสวย สวยสวยเงินรางวัลก้อนโตจ้าพันแปดนะดอกนี้สวย อ่าเหลืออีกห้าคลิกเหลืออีกห้าคลิกอย่าหวั่นอย่าหวั่นไปต่อ คูณสิบสี่ครับโอเคสวย อืม มา มาหน่อยดิ มาหน่อยดิเจ็ดสิบสองแล้วเซลมอนคูณสิบแปดสวยสองพันสี่นะ โอ้ bet สามสิบนี่มัน work อยู่นะผมว่านะ work มากนะ bet สามสิบถ้าเข้าก็คือโหดเลยแหละ จบ จบยังคลิกนี้ สองพันห้าร้อย นะ ถือว่าได้ได้อยู่ได้อยู่แล้วคูณยี่สิบครับดอกนี้สวย สิบไหลต่อสวยซูชิยังไง ตัวคูณมานะมาทำไมก่อน มาขัดโชคขัดลาภจริงๆ ห้าพันสี่สิบ นะคลิกนี้สวย ยังไงยังไงว่าเจอ ตัวเธอยังไง เก้าพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด นะเกือบหมื่นแน่อาจารย์ โอ้เล่นเล่นกับฮาโลวีนแรงเกินคุณพี่ คุณพี่ก็เล่นกับฮาโลวีนแรงเกินนะ ตามได้นะผมมั่นใจเลยว่าตามได้แน่นอนนะไหลไหลชัวร์ เวลานี้เนโกะมาแน่ ไม่ไหลวะ ไม่ไหลต่อ ขาดโคมแดงนะแถวสองนะไม่งั้น work แน่นอน work เลยแหละ อุ้ยแมวส่งท้ายเนี่ยฮาโลวีนก็พอใจกับกำไรตรงนี้แล้วแหละเกือบ สองหมื่น แน่พกไปแค่หนึ่งร้อยยี่สิบนะแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะจ้าสวัสดีนะครับ